ใส่บ่ได้มานั่งในใจนี้ก็ได้
มา สันซา ไข้ขึ้นเนาะ สวัสดีทุกคนมื้อนี้สิได้เมื่อจากหลวงพระบางแล้วเนาะ ตอนนี้มาแวะกินข้าวอยู่หาดหนองทราย หาดหนองฮักหนองฮักเนาะ หนองทรายหมื่นหนองทรายหมื่น นี่เนาะหาดทางครอบครัวเพิ่น กินข้าวเนาะสั่งตำหมี่เนี่ย ตำหมี่ไวๆกับ ไข่เจียวแล้วก็ปิ้งไก่เนาะ
อันนี้หมูสับ
ตัวตัวนี้ไข่เจียวหมูสับเนาะ
อันโตอันใส่แต่ซีอิ๊วนะขอซีอิ๊วกับมังเห็ดอะ ซีอิ๊วกับมะเขือ บอสตัวนี้ของเรา
บ่ตัวตัวนี้ตัวนี้ของเราอีกอันหนึ่งของเรา
นี่ขนม
อ้าว
แซ่บแฮงถึงใจ แซ่บแบบ
เอา
แซ่บแบบแปลกๆแซ่บแบบใส่เอียงลงไป
แซ่บนะแซ่บแปลกๆเอา
ต้องแซ่บแบบตะลึงอะนะ แซ่บแบบบ่คือบ่อื่นก็เลยเมา บ่ได้เมาดอกซื้อหลายๆ
ซื้อมาฝากเนี่ยเนาะ
สิฮอดคนอยู่เฮือนอย่าบอกให้แซลมอนกิน
เดี๋ยวตำมาเนาะเดี๋ยวตำหมี่มา
เบบี้กินข้าวแล้วล่ะแมน
กินข้าวไข่เจียวเนาะ
ข้าวไข่เจียว
เนี่ยพ่อค้า พ่อค้าหน้ารอเนาะไผมาแล้วก็ต้องมาอีกเนาะลืมเครื่อง กลับไปแล้วก็ต้องมาใหม่เนาะลืมเครื่องอยู่ร้าน
เราขายน้ำหมักใหม่น้ำ
แหมน้ำใหม่ก็มีเนาะ
เราสั่งเป็น
ข้าวน้ำมีเบิด
น้ำหมาหมาหมามังกร
มังกรปั่น
ปนแอปเปิ้ลปนหมากหมักแตง
ป่นแอปเปิล อ่า
บ่ใส่น้ำตาลสั่งได้ รีเควสได้เนาะ
โอเค มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เลือดต้มเนาะต้มเลือดแล้วก็ตำหมี่ เสียดายเรากินได้คนเดียวเนาะแฟนเรากินบ่ได้
ได้สิเหียเลย
พอกัน อันนี้ กินไก่เนาะผู้ที่กินเนาะคนเดียวเนาะ ชิมตำก่อน
อยากกินเด้ กินตำ กับเมียงไวๆ ไข่เจียวใส่ แม่มันเอ้ยอะไรเนาะทอดแบบ กรอบ เป็นยังไงเจ้า
ครับ
ยังไม่ได้เห็น กินแน่รอ
เข้าใจผิดเนาะ
โอ้มาโฟกัสแฟน นี่
ล้างมือเรียบร้อยเด้อ
มันมีแบบ เทคนิคทอดนะมันเลยกรอบ
กรอบเลยไข่เจียวกรอบ ใครมาหลวงพระบางเนาะอย่าลืมมาแวะเด้อร้านอาหารสามเอื้อยน้อง สามเอื้อยน้อง ได้แซ่บอยู่บ่
ยังแต่เรียอาจารย์
เบิ่นเนาะ อิ่มอิ่มอิ่มมื้อนี้ อิ่มหนำสำราญ
ค่ะ เตรียมเดินทางเนาะไปสถานีรถไฟ
ประมาณ สามสิบนาทีเนาะสิออกไป
แมน เป็นทางทางเดียวเลย ไปทางพุทธ
พอดีไปทางสถานีเลยเนาะ
แมน
เออ
อ่ารถออกสิบสองโมงครึ่ง
หาสิบสอง
ห้าสิบสอง
อย่างน้อยก็ต้องไปฮอดสถานีสิบสองโมงเนาะ ก่อนประมาณสี่สิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่ง เอาโปรโมทร้านให้เบิ่งโปรโมทร้านให้เบิ่งร้านชื่อหยังเกาะ
ร้านสามพี่น้อง
สามเอื้อยน้อง
อยู่บ้านนาหลวง
อืม
อยู่นี่มีครบทุกอย่างตำน้ำเข้า
ครบทุกอย่างเนาะ
อ่า ครบ
อิหยังอีก
มีขนมขนมข้าวโพดเฮ็ดเองขนมเฮ็ดเอง
ขนมเนาะโอ้ Signature Layer Custom Soft Power on the Rock Healthy เพิ่นว่า
<laughs>
เนาะ ข้าวโพดก็มีเนาะ
แม่น
อาหารแซ่บลูกเจ้าของร้านหล่อ
อ่า
ว่าเออเอ้ยได้เออ
พูดอันใน TikTok หนนะดังๆหนนะ
ผู้เราดังเด้เรากินกะแลมมันมีเสือเด้ แล้วเลียแลบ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  คนคนเบิ่งหลายบ่
ล้าน
คนเบิ่งหลาย
ล้านวิว
ป้าหลายกว่าคลิป
แสนไลค์บอก
สิแล้วเนาะคน
แสนไลค์เลย
แม่น
ไซส์ไซส์เปิดระเบิดด้วยค่ะ
เบิ่งเดี๋ยวนี้บ่พอเส้นตีไรนี่พอแต่ว่าคนเบิ่ง
พ่อหนุ่มที่ดังจากการเลียกะแลม โดยเมื่อสิบสองโมงสิบมื้อได้อายเข้ามาอ๋อมาหลวงพระบางสิบมื้อเมื่อจะอยากเมื่อนะ
สี่หมื่นเก้า
อ๋อ
แม่นแต่คนเบื้องล่าง
เวียกเวียกเวียก
ได้ปะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนาะนี่เนาะทุกคนนี่หนึ่งล้านเนาะหนึ่งเอาอ้าวเออถึงแล้วเออ
ใช่ละ
เป็นฟิล์มเนาะฟิล์มกันบ่อยเห็นว่าอยู่
โอ้บ่วะ
พ่อหนุ่มสุดหล่อ
แสบตัววะโอ้มันก็แสบตัววะโอ้
พรีเซนเตอร์ด้วยนี่พรีเซนเตอร์มีเสือ
ว่าไงเนาะ คนหนุ่มที่เป็นกระแสณช่วงหนึ่งตอนนั้นเฮ็ดให้ยอดขายของมีเสียตกโอ้พุ่งพุ่งขึ้นเนาะสูงขึ้นสูงขึ้นโอ้ทางไซก็ได้เนาะ
นั่งในใจลูกเจ้าของห้างก็ได้
เออ
นั่งใส่บ่ได้มานั่งในใจนี้ก็ได้
มาซั่นซะ
BIGPOM all night Yeah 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 อย่าเข้ามาตัวกันอย่าเข้ามาตัวเลยเพราะข้อยนั้นเคยเคยเจ็บช้ำในใจมาก่อนก็เจ้านั้นตัวแห้งและข้อยก็หูทันอย่ามาหลอกลวงให้เจ็บซ้ำๆอยู่แบบนี้
อย่าเข้ามาตั๋วกัน อย่าเข้ามาตั๋วเลย เพราะเจ้าบ่เคยให้ความสำคัญ
ทุกคนตอนนี้เราฮอดสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้วเด้อเนาะลิฟต์ก็ใช้บ่ได้เนาะเราต้องได้เปลี่ยนบ่อนเอารถไปจอดบ่อนไกลๆคันใดเนาะเพราะว่าเครื่องหลายมันหนักเนาะคนยกไปได้หมดหมดลูกจนอยากย้อนหมดแล้ว
อืม
นะนะโชเฟอร์เอามาส่งเพิ่นว่าคันคันว่าไปส่งน่ะเวียงก็สิไปแล้วเพิ่นว่าอย่าเฮาเงาก็เลยขี่รถไฟซะจอดนี่เนาะ
แม่น
อ่ะพบกับน้องชายหมื่นเนาะอย่าลืมอย่าผ่านเนาะทุกคนคิดถึงกระแลมคิดถึงหนาเบาหมื่นอ่าจะได้ทั้งหลังอยากเมื่อแล้วบ่อยากเมื่อแล้ว
เลย
นอน
ไปเอาเครื่องลงมาเลยรถก็จะออกได้บ่
ตาเขาแพ้แสงเนาะ เขาต้องได้ใส่แว่น แต่ว่าแว่นอยู่ในกระเป๋า ก็เลย
ยิบใส่บ่ได้
ตาเขาแพ้กว่าปกติ ปกติคนอื่นเขาสิแบบ อัน เหลื่อมตาอยู่เนาะสิเหลื่อมตากว่าปกติ เพราะว่าเขาไปกวดมาแล้ว หมอบอก แพ้แสง ตาเขาแพ้แสง แต่สิ่งที่เขาแพ้ที่สุดคือแพ้ ผู้ซื้อ BIGPOM
แม่มีทางแบบทางหลานเนาะ
อ่ะ ไหนบ่ โอ้ยอีตนดิ ปอ
มือมือมือ
เอาเช็ดเช็ดเช็ดอ้าว
ลงกันนะ หนักเกินไป ขึ้นมาได้บันนะ
โอ้ยอีกตั้งไกล โอ้ ไวเกิน โอ้ ได้กล้ามเลยที่บอกหัน
ไข่แตกเลยเนาะมาลงพระบางเถอะ
อีตน
เป็นวัดนิดนึงเนาะ ไข่ไข่แบบไข่โต นอน
So you know the title, you just can't find it. Well, you can't find it in the U S. We just haven't looked. We were we, we, we just haven't had a chance to look at the D V D store here.
แฟนเสื้อเกือบรุดเด้อ
Maybe. It's about the same.
โอ้ ใครเดากระเป๋ามาหน่วยเดียวเนาะ ขนาดหน่วยเดียวยังอยากลอยละ ห้องกับเบื้องหนึ่งเป็น กระเป๋าคอม iPad เบื้องหนึ่งเป็นกล้องกับเลนส์กับ power bank ตอนนี้เฮาฮอดต่อคิว ขอไปเช็คอินแล้ว โอ้ คนก็จะหลายแบบนี้นะทุกคน
อ่า
ขอบใจเด้อ
น้อยนี่
เฮาก็จ่องลงจ่องลงอยู่กระเป๋า
ปวดเมื่อยเอาขึ้นตรงกี้เนาะมันซัก
เบิ่งกระเป๋า ได้อยู่เจ็ดสิบโล เกินจะบอกบอก
สี่สิบ
คนก็จะหลายอยู่มื้อนี้ ตอนมื้อเฮามาน่ะฮอดฮอดตอนสิขึ้นรถแล้วเนาะ คนก็เลยน้อย ตอนมื้อกลับนี่ยังเหลือเวลาคนก็เลย มีคนอยู่
อ๋อนี่คาเฟ่อเมซอน
อยู่ในน่ะบ่
อืม
คักเนาะผู้ที่อยาก มิวมันกดบัตรอ้ายตะหนุเผื่อเขาแหน่สองบัตรเขากระป๋อม เพิ่นกดบัตรอ้ายตะหนุเผื่อเขาได้บ่สองบัตร
ตอนนี้เราเข้ามาในสถานีแล้วเนาะสิมาซื้อน้ำในสถานีมีน้ำมีร้านขายนั่นนี่เนาะเป็นขนม มีหมี่น้ำดื่มเนาะมีน้ำดื่มนั่นนี่ครบเลยอะไรดีน้ำจีนเนาะส่วนหลายสี่ร้อยเกิดน้ำดื่มแฟนเฮาโอเคโอ้ไข้ขึ้นเนาะมื้อวานไปนั่นไปนี่มาบ่ได้ไข้ขึ้นเท่าใดเจ้า
เอาอูดเอา
แม่นมันจะ ມື້ກ່ອນນີ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ສະບາຍ ມື້ວານ ປວດໂຕເນາະ ປວດໂຕແລ້ວກໍແບບຖືຄີງໄຂ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແບບຝົນຕົກເນາະ ຄວາມບໍ່ຖືກກັບອາກາດຝົນ ແບບຝົນຕົກປານໃດເນາະ ເວລາແບບຝົນຕົກອາກາດເຢັນ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຖືກປານໃດ ອາດຈະແບບນອນ ເຮົາໄປຫຼິ້ນແດ່ ນອນ ນອນຄົບແດ່ບໍ່ຄົບແດ່ເນາະ ແບບພູມຕ້ານທານບໍ່ຄ່ອຍແຂງແຮງປານໃດ ກໍເລີຍຖືຄີງໄຂ້ເນາະ ແຕ່ກໍກິນຢາ
แซ่บอีหลี แซ่บ
ກິນຢາໃສ່ແລ້ວກໍໄຄແດ່ເນາະ ແຕ່ກໍສວຍໆມາກໍເລີ່ມເມື່ອຍໆ ຢາກນອນ ຢາກນອນຄືນນີ້ ມື້ອື່ນຊິເມືອບ້ານ ບໍ່ຮູ້ຊິເມືອໄດ້ບໍ່ ຂໍໃຫ້ມັນເຊົາເນາະ ເຊົາໄວໆ ອືມ ແຄ່ໃນຂີ່ຍົນເມືອເນາະ ບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ ຕາຢາກນອນແລ້ວຕອນນີ້ ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປຂຶ້ນລົດແລ້ວ ອີກຫ້ານາທີເຈີກັນ ເຮົາຂຶ້ນຕູ້ເບີເຈັດເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຮອດເບີຫ້າແລ້ວ ຊຸດກ່ອນນີ້ຕອນຂຶ້ນລົງ ລົງຕູ້ເນາະ ໃຜຊິຂຶ້ນເບິ່ງດີໆເດີ້ ເບີເຈັດກໍຍ່າງໄກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາກະເປົາເຮົາ ເປົາໃຫຍ່ຕາຍນີ້ ເປົາໃຫຍ່ເອົາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຮົານັ່ງສິບເກົ້າ
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາແລະເຄື່ອງຕິດໂຕ ຂອງທ່ານ ໄວ້
ເກົ້າ ສິບເກົ້າ ສິບ ເກົ້າ
ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ ສຳລັບຈອກນ້ຳ ຄັນໂຫມ ແລະເຄື່ອງອື່ນໆ ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງເທິງ ໂດຍໃຫ້ເອົາຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດ
ยี่สิบเก้า บี ซี โอเค กู
E N U แม่นห้ามสูบยาเด็ดขาด
ไข้ขึ้นเนาะเมื่อกี้
เครื่องอันตราย
ไข้ขึ้นแล้วกินยาใส่
กรุณาปฏิบัติตาม
กินยาสาระยาลดไข้ใส่ซอง
นั่งรถไฟด้วยความสุ
เมื่อหอดนอกอีกแล้ว
女士们、先生们，欢迎乘坐老中铁路有限公司动车组列车旅行。请您按照车票对号入位，携带物品请放置平稳，较大行李请放在大件行李存放处。行李架上堆高
นี่รู้สึกออกไหมเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่า
取出，以免掉落。
ขอให้ทุกคนหัดเวียงหน่อยเด้อคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเมื่อยเมื่อยแห้งเนาะขี่รถมานอนสุดทางเลยขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้ว เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย